กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ที่ติดตามช่องใบบุญชาแนลเนาะครับผม
ครับผม
เอามือนี้เข้ามาอยู่กับขอคุยพ่อไก่เนาะครับ
ครับผม
เอาคุณพ่อสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เอามาอีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
พบพ่อพบกันอีกแล้วพี่น้องในวันที่7 เมษายน 2567เด้อ
ครับ
เอาก่อนอื่นขอบบุญขอบคุณซีเอฟพญายไก่ก่อน
ครับผม
เอาแม่ลูกเมื่อวานนี่คลิปที่เมื่อวานนี่คลิปที่ 37แม่ลูกซื้อ2ได้3ไปหาพ่อแอดเด้อ
ครับ ครับผม
พ่อแอดอำเภอสองดาวจังหวัดสกลนคร
ครับ
เอาวันที่9พ่อใหญ่ไก่เอามาส่งข่อยเด้อสัน
ครับผม
แถมบักกระดิ่งแถมเสียข่อยพร้อม
อืม
ได้เลย
ครับ
เอาตัวที่สองพ่อพันข่อย
ครับผมผูรอเนาะ
บ่าวหลุยเด้อ
ครับผูรอไปหาเบ้าลุย
ผู้รอ บ่าวพ่อพันข่อยไปหาบ่าวหลุยอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
ครับ ครับผม
มาเอานาคอกมักคักไหลจับเสียกบ่ว่างเลย
จับบ่ว่างแข้งขากระดูกโครงสร้างใหญ่พี่น้อง
<laughs> มักคักมักแน่
เอา มาคัก
โอ้ย
หนีบ่ออกถูกละพี่น้องวนแล้ววนอีกอยู่ในคอก
หนีบ่มุม
ครับ
เขาว่า
นั่นแหละครับผม นี่
<laughs> มักคักไหลเอารถมาแก่ใส่เลยไม่ใจให้แต่บ่ได้เสียหอดค่าน้ำมัน
ครับ ครับผม
เอามือนี่มีนำเสนอสองรายการเด้อ
ครับผมมีอยู่สองรายการเนาะพ่อเอาเปิด
แม่บอกข่อยอะแม่บอกข่อยละ
หน่อยครับผม
มา
เป็น สองรายการเอาเบิ้งกับตัวที่หนึ่งนี่พี่น้องครับผมเอาพ่อตัวที่หนึ่งนี่สถานะเพื่อนเป็นไงครับ
เอา อ้าวควายสาวแม่นี่อายุ9 เดือนเด้อความสูงเพิ่นตัวใดก็คือว่าล่าสุดว่าหั่นไหม
128
128บวกลบเด้อ
ครับผม
เป็นลูกสาวเก่าเจริญมีใบมีหลอด
ครับ
แต่ว่าเมื่อนี่ข่อยบ่ถือข่อยย่านฝน
ครับผมเอกสารเขามีเด้อพี่น้องเด้อ
ครบมี
ครับผมเป็นลูกสาวของพ่อ
เก้าเจริญ
เก้าเจริญพี่น้องในวัย
9 เดือน
9 เดือนเด้อพี่น้องโอ้เบิ่งนะครับเด้อหมานแล้วพี่น้องหมานแล้ว
<laughs> มัน
ครับผมล่ำใส่ดีพี่น้องครับผมขี่เพิ่นตั้งขวนเด้อพี่น้องเด้อ
เป็นคดเป็นม้วนดีตัวพี่น้อง
เนี่ยถ้าล่ำใส่ดีครับผม
นี่ละ ลำใส่บ่พุ่งบ่จวกบ่จัก
ครับ เนี่ยเอาจุงเพิ่นย่างได้พ่อ
<laughs> อะไรเฮ้ยลูกเก่า
ครับผมย่างวนให้พี่น้องเบิ่งก่อนก็ได้พ่อจังครับมือนี้เขามีสองรายการนึง
ฮะ ยัง
ย่างวนให้พี่น้องเบิ่งครับ
ยัง มาไม่ละ
ควายน้อยเพิ่งแท่งเข้าไม้ได้อพี่น้องเด้อแท่งเข้าไม้แต่ว่าจับจุงได้พี่น้องเบิ่งครับผม
แมน พูด
เป็นควายที่เป็นสีดอกเหล้าอยู่แต่ว่าเพิ่งอาบน้ำไม่พี่น้อง อาบน้ำไม่
เดี๋ยวพอสิพาไปประกวดงานใน
ครับเนี่ย ครับผม
ไอ้ยังก็งานประกวดโคกระบือเนาะอยู่สะพานพระเทพเฮาสักกสินเฮานี่ละ
ครับ เนี่ย พ่อจัดท่าบัดนี้ครับผมจัดท่า
เอามาละมาเอาจัดท่าเอามาเบิ่งอัตลักษณ์รถมา
ครับเบิ่งหน้าตาเพิ่นบัดนี้ครับผม
เอ๊ะพุ่นเพิ่นท่านได้เป็นเสียกปานใด
<laughs> แต่ว่า
หัวตะแท่งดัง
จับบายได้จุงได้พี่น้อง
เอามาเบิ่ง
ครับผมเอาเบิ่งหน้าตาพี่น้อง
บู๊ยตาแต้ม
ตาแต้ม
แก้มเจ้ากระจ้ำ
ตาแต้มแก้มจ้ำเบิ่งพี่น้องเบิ่งช่วง
บู๊ยเบิ่งบักหน้าเอิกนี่แหละพี่น้อง
อกเพิ่นพี่น้องนี่อ่องข้อขาวนี่อกเผาใหญ่ๆเด้อพี่น้องเด้ออกเผาใหญ่หนาครับผมนี่
พุ่นเอ้ยเรียบกะงามพุ่น
ครับนี่แข้งขาใหญ่กีบเล็บกีบเท้าดีพี่น้อง
เอามาเบิ่งอีกหน้าอีกเนี่ยบู๊ยเบิ่งหน้าสวยครับมั้ง
ครับ อันนี้ เปียกๆนี่ว่าแม่นหยังเด้อพี่น้องน้ำเด้อครับเด้อมันบ่ทันแห้งครับเนี่ยอาบน้ำเพิ่น
น้ำอาบน้ำ เพิ่นมากอาบน้ำเบิ่งเนี่ยหูงอนบ่
เนี่ย
หูงอนฟอนล่ำบ่
แม่เพิ่นนี่สูงหลายปานใดเนาะพ่อ
โอ้ยแม่เพิ่นสูง144
โอ้เกิดจากแม่144พุ่นเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นขวนจอมกระจับเพิ่นคู่พุ่น
ป๊า ดเด้อพี่น้องเบิ่ง
สีเหลือง
ข้อสั่นจืด
เหลืองหุย
เนี่ยเบิ่งช่วงท้ายบัดนี้พี่น้องเบิ่ง
พุ่น
เนี่ยครับผมท้ายหางนี่ดีแห้งพี่น้องเบิ่งท้ายบักใหญ่เลยครับ
เป็นคุ้ย ควายอนาคตเฮาเด้อพี่น้องเด้อควายแม่นี่
ครับ
ถ้าข่อยกันบ่ได้ขายข่อยก็ไปเก็บเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ข่อยไว้คือเก่า
นี่แหละพี่น้องเป็นควายน้อยควายสาวอยู่เนาะ
แม่น
ควายสาวพึ่งนี่แหละพี่น้องเขาเอิ้นว่านี่แหละพึ่งยานมพึ่งยานมพึ่ง
พึ่งยานม
จับมาแท่งเข้าพี่น้องเนี่ยกำลังสิหัดเป็นเสียกเป็นต่อพี่น้อง
โดด นมแม่ตับๆอยู่นี่ก็ได้
ป้าดเอาพ่อยืนทางน้ำมันนะครับหาได้ขึ้นหน้าปกพี่น้องเมืองงามครับ
เอาล่ะ
พี่น้อง
จัด โพดเพลงใด
ควายสาวพี่น้องเนี่ย
โอ้เป็นกล้วยอนาคตพี่น้องมามักน้ำข่อยบ่ขันมักกะจังโทรมา
ครับ เอาเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเอางามบ่งามพี่น้องเบิ่งเอาครับตัดสินใจเอา
9 เดือน
ครับ
ลูกเก้าเจริญเปิดคะแนนไว้59
ครับ โอ้เนี่ยพี่น้องเปิดไว้
มีทะเลเก่า
59,000 บาทเด้อพี่น้องเด้อสำหรับควายงามสายประกวดเฮาเนาะเนาะพ่อเนี่ย
แม่ เว้าหลอนๆ
ครับ
กับแม่บอกข่อยละเขาไม่เปิด <laughs>
เนี่ยพี่น้อง ควายเลี้ยงแหละพี่น้องว่าสิเลี้ยงไว้นั่นแหละ
ว่าที่เลี้ยงไว้อะแล้วมันมีตัวเปิด
ก็คือย่านพี่น้องบ่มี
เฮ็ดจังได
พี่น้อง FC เพิ่นท่าเนาะผู้ลางคนเพิ่นก็ท่าเพิ่นก็ว่า
แม่น
ได้มาบัดใดก็ลงคลิปไปก็
เบิด
บ่ทันบ่ทัน
เมื่อนี่ก็ปิดกลางอากาศพุ่นตัวพุ่น
นี่ ครับเดี๋ยวพ่อยืนข้างหน้ามันอีกครับ
เจ้าหมูเจ้าสีเหลียวเห็นอยู่พุ่น
ครับ
สูง150เขาเจ้าก็มานํเอาฮอดคอก
ครับเนี่ย 150กับปิดไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
ฮอดบ่ได้เบิ่ง 150 พี่น้องเอ้ยเขาเจ้านำมาฮอดเฮียน
ครับ
ปิดกลางอากาศเลยข่อยก็คิดว่าสิว่าไทยหมูเจ้าเขาเจ้าก็มาคุ้มเอาคักไหล
ครับผมเอานี่เบิ่งพี่น้องเบิ่งท้ายเบิ่งหางอีกจักรอบครับเป็นควายสีเหลืองนะพี่น้องเด้อเหลืองดอกเหล้างามๆพี่น้องนี่เบิ่งท้ายหางครับ
พุ่นเบิ่งท้ายรถพุ่น เอา งามงาม
ท้ายหางนี่ใหญ่
ขันบ่แน่
ส่วนสูงเท่าไหร่ก็พ่อ
ฮะ
สูงเท่าไหร่ครับ
128บวกลบ
128บวกลบครับผมในควายน้อยในวัย9 เดือนครับผมลูกเก้าเจริญ
แม่นแม่น โอ้งามพี่น้องเบิ่งหน้าตาเพิ่นก็งามคักหลายพี่ให้หมู่เจ้ามาเบิ่งเด้อคันบ่แก็บใจ
แข้งขาดีแข้งขาใหญ่ครับควายน้อยเป็นตะเลียงครับผม
เออพุ่นเห็นบ่ เห็นบ่พุ่นงามงามหน้าสวยหน้างามหน้าหวาน
ครับ เนี่ย
ฮู้ก็ฮู้พี่น้องกล้วยตัวนี้
ขนาดเพิ่งแท่งเข้าได้ประมาณอาทิตย์นี่นะพ่อเนาะ
แม่นกินยาก็เก่ง
จับไปได้
เอาสั่นละพี่น้องคันมากก็จังเปิดไว้59คะแนน
ครับ
ผู้ใดมักกับพญายไก่ก็จังโทรมาเด้อ
ครับผม
เอาเบิ่งตัวไหม
เบิ่งกับตัวต่อไปครับ เอาครับผมมาพบกับชุดที่2นะครับ
เอารายการสอง
ครับผม
เอา ได้ไอ้แม่ไอ้ตัวที่สองนี่โคมที่สองนี่เป็นโคมแม่ลูกแม่เด้อ
ครับผมเป็นแม่ลูกตัวเมียครับผม
เป็นลูกแรกนี่
ครับเป็นแม่ลูกตัวเมียเป็นลูกตัวแรกของเพิ่น
เป็นแม่ไฟเผือกไฟ
ครับผมเป็น ชุดควายเผือกเด้อพี่น้องเด้อ
ควายเผือกลูกตัวเมีย เป็นลูกของขุมทรัพย์
โอ้เป็นลูกของพ่อขุมทรัพย์ลูกตัวเมียเด้อพี่น้อง
แมน ความสูงของแม่เพิ่น
ครับ
137บวกลบเด้อ
137บวกลบเด้อพี่น้องนี่ป้าพี่น้องเป็นลูกตัวแรกเนาะพ่อเนาะ
แมนแมนแมน มาหลายมาหาแม่ ฮะ
เป็นลูกตัวแรกของเพิ่นเนาะครับ
แรกลูกตัวแรก
เนี่ยพี่น้องเบิ่งครับเป็นลูกสาวเด้อพี่น้อง
แมนลูกแรก
ขาวจั๊วเลยพี่น้อง นี่ครับ
เอาคุณลุน มาละมาพี่
ลูกเพิ่นนี่ได้
ได้เดียนกลัว
โอ้ได้เดือนกว่าเด้อพี่น้องเด้อ ครับได้เดือนกว่าแล้วพี่น้องเอาพ่อปล่อยเพิ่นเล็บหญ้ารถครับ
<laughs> มันมักเล่นไปละไป เด้อมาบัดนี้
ปล่อยเพิ่นกินหญ้ารถยามมื้อแลงแล้วครับเพิ่นอยากง่วงกินหญ้าเนี่ยครับ
วางแล้ว มามีใบมีหลอดคือกันเด้อ
โอ้เป็นลูกของพ่อขุมทรัพย์เอกสารเขามีเนาะพ่อ
แมนเอกสารครบเบิดทั้งสองตัวเลย
นี่พี่น้อง ป้าเธอพี่น้องขาวจั๊วะเด้อพี่น้องเด้อ
กินยาเก่งๆพี่น้องกล้วยตัวนี้คมนี่
เนี่ยครับผม
มาอยู่กับข่อยได้โดนเติบแล้วก็สบาย
ครับ
หูจักนิสัยใจคอ
เนี่ย นี่เบิ่งลูก
อันกล้วยตัวนี้คันกินยาบ่เก่งเนี่ยพะยังไก่ กล้วยน้อยตัวกล้วยคมนี่กินยาบ่เก่งข่อยก็สิไปแก้ขึ้นมาเด้อ
ครับเอาพ่อจุงเพิ่นมาทางพี่ครับ
มาล่ะมา
แสงเพิ่นนั่นแสงเพิ่น
มาล่ะมา อันน่ะเลี้ยงกินยานี่รับประกัน
มื้อแรง พี่น้องเบิ่งครับผมกีบเล็บกีบเท้าดีเด้อพี่น้องเด้อ
ดีเบิด
กีบเล็บกีบเท้าดีบ่มีตำหนิเนาะพ่อเนาะ
บ่
เนี่ยดีแต่ว่าเพิ่นกินหญ้าเก่งพี่น้องเนี่ยเบิ่งกันเลยครับกินหญ้าเก่ง พี่น้องสิมีให้เพิ่นกินบ่ท่อนละ <laughs> ผู้ใดได้ไปครับเนี่ย
เพิ่นส่งนมลูก ลูกเพิ่นก็ยังดูดนมอยู่กับธรรมดาละเอ้
เอาพ่อเบิ่งหน้าตาเพิ่นนะครับบัดนี้จับเบิ่งหน้าตาทำแล้ว
มา ทีละพอขอเวลาเนี่ย
ครับโอ้เดี๋ยวค่อยกินครับเดี๋ยวค่อยกิน
ขอเวลาเดี๋ยว ย่ามมาอันนั้นก็ฮ้อนคักหลายเนาะ
โอ้ยแม่นอยู่ล่ะ
มาล่ะมา เออ
ยามกลางเว้นก็ฮ้อนเพิ่นก็บ่ได้กิน
ผลวะ ถามว่ามี
เนี่ย
เม็ดบักง่าบักทั่วบ่มี
พี่น้องเบิ่งหน้าตา
แต่ว่าบ่มีหลาย
เอาขาหน้าจักหน่อยพอ
มาล่ะมา
ครอบกัน
เบิ่งอ่องข้อเบิ่งหยังไปมาล่ะมาเบิ่ง
มีอ่องให้เบิ่งอยู่บ่พ่อ
โอ้บ่มีเบิ่งบักพร้าวเห็นไหม
โอ้เนี่ยพี่น้องเอาเบิ่งหน้าตาเพิ่นก่อนครับนี่พี่น้องนี่เบิ่งหน้าตา
เอา ตากะสิบ่เตรียมดอกจี
เนี่ยพี่น้องเบิ่งเขาเนี่ยพ่อผมลงเบิ่งเขานะครับนี่พี่น้อง
พุ่นเนาะ
เนี่ยเขางามพี่น้องเนี่ยเขาเปิดกว้างดีพี่น้องไปเขาแก้วครับผมเนี่ยเอาเบิ่งช่วงอกไปนี่พี่น้อง
เปลือกไฟ โอ้ เบิ่งถอย
นี่ครับผม
หลังไปยังน้อยนะ
อกจนย่อนเลยพี่น้องเด้อนี่เอาถอยขาแล้วขึ้นน้อยๆพ่อ
เอ้ย
ครับผมนี่
ได้ลูกมาจากบาทแน่
อกย่อนนี่พี่น้องกีบเล็บกีบเท่าดีเด้อพี่น้องเด้อกีบเล็บแก้วเด้อครับ เนี่ยกีบเล็บแก้วเด้อพี่น้องเนี่ย โอ้ยฝนพี่น้องครับพ่อปล่อยเพิ่นลงกินยาแล้วครับเนี่ย
พุ่น เดี๋ยวเพิ่นลูกเพิ่นมาแล้วพุ่น
พี่น้อง
ไปทางแลนหัน
เป็นลูกสาวของพ่อขุมทรัพย์ด้วยพี่น้องเด้อเป็นลูกตัวแรกของเพิ่นซ้ำแม่เพิ่นเป็นสัตว์ไปนอพ่อ
ขุมทรัพย์ แม่ โอ้ยบ่ท่านได้เป็นถ่ายจักหน่อยกัน
ครับลูกเพิ่นก็ได้เดือน
แมน
น้อยๆเนาะ
กันเป็นไปได้เด้อพี่น้องเด้อ
ครับเนี่ย
ให้ได้ ให้ลูกเพิ่นได้จัก3 เดือนก่อน
โอ้เนี่ย
ให้มดลูกเพิ่นนี่หยังโอเคมดลูกเขาอู้เขาหยังเรียบร้อยก่อน
ครับ ครับ
จังไปสัตว์ไปเสื่องเอาไปย่ามเบิ่งลางเที่ยคุ้ยบางตัวก็เดือนกว่าลูกเดือนกว่าซ้ำนี่ก็เป็นสัตว์แล้วดิ
ครับ
ให้เพิ่น
มันก็แล้วแต่ตัวเนาะ
แม่น
บางตัวก็เป็นซ่าพี่น้องบางตัวก็เป็นเร็วครับผม
เปิดคะแนนไว้45คะแนนเด้อ
ครับผมสำหรับสุดแม่ลูกเนาะแม่ลูกลูกตัวเมียครับผมเปิดไว้
ปากใหญ่ๆกินหญ้าเก่งๆพี่น้อง
45,000 บาทได้อพี่น้องเด้อ
แต่ว่าหญ้ามันบ่ทันได้ค่อยมีฝนบ่
45,000บาท ครับ
ทันได้มา
คือว่าละลูกเพิ่นกินนมอยู่เนาะ
แม่น
ลูกเพิ่นกำลังกินนมพี่น้องเนี่ยเบิ่งแล้วเฟียใส่นมอยู่แล้วพี่น้อง
แต่ว่ากระดิ้นปอกแปกปอกแปกมาล่ะว่า
ครับเนี่ย
แต่ว่าเขาว่าสิมาเริ่มมามื้ออื่นล่ะพี่น้องเด้อ
ครับเนี่ย
ก็ดีใจอยู่คิดดีใจนำมัน
พี่น้อง
หมู่เฮาอยู่ละคันฝนมามันก็สิมีหญ้ามีหยัง
ครับ
หามา
นี่เอาพอทวนอีกจักรอบนะครับ
เอาควายแม่นี่เด้อความสูง137บวกลบเด้อ
ครับ
เพิ่นเป็นแม่ลูกคมเป็นลูกเผือก
ครับ
ลูกเพิ่นเป็นลูกขุมทรัพย์มีใบมีหลอดเด้อ
ครับ
เปิดไว้คะแนนไว้ 45 คะแนน
ครับผม
เออ เป็นแม่ลูกแม่
นี่คือราคาเปิดเด้อพี่น้องบ่แม่นราคาขายพี่น้อง
แม่น
เป็นราคาที่ฮ้องให้พี่น้องต่อรองเนาะครับ
แม่น เนี่ย เป็นแม่ลูก เอาสั่นละเด้อพี่น้อง เอาขอบบุญขอบคุณ อันนั้นพ่อแอดเด้อ พ่อแอดส่องดาวสกลนครวันที่ 9
ครับ
เด้อ พ่อใหญ่ไก่เขาเฮ็ดคอกก่อน ซั่นจัดไป
ครับผม
แล้วก็อีพ่อพันธุ์อีไอ้บ่าวหลุยเพิ่นมาเอาหน้าคอก
ครับ
ไป ให้คำๆ คุณ
คุณๆ เนาะ
ให้เงินแสนเข้าบ้าน เอาเงินล้านเข้าเฮือนสู่ผู้สู่คน ขอบบุญขอบคุณหลายๆ จากคอกควายพ่อใหญ่ไก่
ครับ
พ่อใหญ่ไก่ก็มี มันมีอยู่สองช่องทางเด้อ
ครับผม
สองช่องทาง ไอ้ช่องทางหนึ่งก็ยูทูบ ช่องใบบุญชาแนล
ครับ
ช่องทางที่สองก็ไอ้
ในเพจ
ใบ แม่น ในเพจเฟซบุ๊กไปละ
ว่าใบบุญใบหยกฟาร์ม
แม่น
เนี่ยละเด้อ
เอาจังซั่นเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ทุกการติดตาม
เอา แต่สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า
สวัสดีครับ